น้องออยเขาส่งมาให้ใช้นะคะ อันเนี้ยเป็น K Skin Care Celeb White นะคะ body lotion นั่นก็คือว่า body cream ค่ะไม่ใช่โลชั่นนะคะเป็นเนื้อครีมซึ่งเราชอบกลิ่นมันนะกลิ่นมันหอมมากๆเลยแล้วก็ค่ะ กลิ่นมันหอมมากเลยก็จะเป็นกระปุกลักษณะเนี้ยนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเองน้องมาเป็น lip and eye สำหรับ คนที่แบบว่าแต่งตาเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งไม่ต้องการที่แบบ ที่เช็ดทำความสะอาดรอบดวงตาที่แบบว่าออกเร็วๆแล้วก็ไม่แสบตาเราแนะนำอันนี้เลยคือดีมากๆถ้าเกิดเราไปสยามเมื่อไหร่นะมาถึงอันต่อมาเลยเป็นครีมโจนะคะเป็นครีมโจแพ็คนั่นแหละก็คือใช้แบบอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งอะไรเงี้ยตัวนี้มันจะทำให้หน้าขาวใสอะไรเงี้ยนะคะก็ เราตัดใช้หมดแล้วมันทำให้หน้าไม่มันดีก็เลยชอบตัวนี้นะเป็นครีมแพ็คก็แหละมันจะมีโฟมล้างหน้าอีกตัวหนึ่งเป็นโจใช่ไหมแต่อันนี้เป็นครีมโจแพ็คนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นของอันนี้เป็นของไลฟ์ฟอร์ดนะคะถ้าผ่าน EVEANDBOY นะเราก็จะแวะซื้อเหมือนกันตัวนี้มันของไลฟ์ฟอร์ดนะราคาอยู่ที่150ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ129หรือ150 บาทไม่รู้แต่ว่าเราชอบตัวนี้มากเลยมันไม่แสบตาแล้วก็มันออกเร็วดีนะคะเป็นกระปุกมันจะเป็นลักษณะนี้แหละนะโอเคแล้วก็ถูกก็ดีอ่ะเราชอบนะคะไม่ได้ทำคลิปแบบถูกและดีมานานมากแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแบบว่า ใช้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วดี <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดด SPF 50 58 นะคะเป็น Snow White หาซื้อได้ที่ร้าน แคที่ดอนะ แคที่ดออันนี้แหละราคาเราจำไม่ได้เหมือนกันเวลาแบบเราใช้ก็เขย่าเขย่าก่อนแล้วกดออกมามันจะเป็นเนื้อมูสเนี่ยค่ะอันนี้หมดแล้วนะก็คือกดออกมาเป็นเนื้อมูสแล้วก็ค่อยๆตบที่ผิวหน้ามันก็จะกลายเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันปิดรูขุมขนแล้วก็ ขาวดีเราก็เลยชอบแต่เวลาเราใช้ครีมกันแดดตัวนี้เสร็จนะคะเราก็จะลงแบบครีมทับอีกทีหนึ่งมีความรู้สึกว่าแบบน้ำหรือว่าแบบบางเบามันจะเอาไม่กันแดดบ้านเราไม่ค่อยอยู่นะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยมันก็จะเป็นครีมบำรุงผิวของฮาดาสีฟ้านะคะตัวนี้จะเน้นความขาวนะ อันนี้ก็อันเล็กๆก็ใช้หมดแล้วนะราคาอยู่ที่99 บาทแหละซื้อที่ EVEANDBOY นะคะทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยมันก็คือBaking Power ก็คือ เป็นโฟมล้างหน้าของ Etude House นั่นแหละนะเราชอบตัวนี้มันจะมีเม็ด bead เม็ด scrub เล็กๆนะคะก็เป็นหลอดลักษณะนี้นะใช้ดีอ่ะเราชอบแบบคือใช้บางคนใช้แบบเม็ด scrub แล้วแพ้นะแต่เราไม่ได้แพ้นะคะก็เลยชอบตัวนี้ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็น ที่เช็ดเครื่องสำอางของอันนี้เป็น Spider Puff Cleanser นะคะมาจากเกาหลีซึ่งมันหาซื้อยากแล้วแต่ว่าก็ใช้หมดแล้วนะคะลักษณะของ ที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นพับเป็นฟองน้ำนะเวลาเราเปิดนะคะเราก็เปิดมันจะมี open กับ close อยู่ตรงนี้เวลาใช้เราก็ open ใช่ไหมแล้วก็บีบมันจะมีเนื้อโฟมออกมาพอลูบลงไปที่หน้าสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นออกซิเจนแล้วแบบ เราก็ใช้ตัวเนี้ยเนี่ยทำความสะอาดวนๆทั่วใบหน้าจน พวกคราบรองพื้นหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ล้างหน้าตามปกติเลยแค่นั้นอ่ะโอเคจบเลยก็คือ ก็คือเป็นอันที่ดีตัวหนึ่งแต่ว่ามันค่อนข้างที่หาซื้อยากราคาก็แพง500ขึ้นนะคะมันก็แพงนะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยอันนี้เป็น cocoa butter ของ The Body Shop นะคะอันนี้ไม่ได้ซื้อเองค่ะก็เพื่อนซื้อมาฝากมันเป็นกลิ่นโกโก้กลิ่นกาแฟแหละเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเป็น Hand and Body Cream นะคะเราก็มาใช้กับตัวนะคะใช้ก่อนนอนนะกลิ่นมันจะแบบออกกาแฟนิดนึงเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอันเล็กๆแค่เนี้ย แพงนะมันจะมีขายตาม ร้านช็อปเล็กๆนะคะคือร้านใหญ่ๆไม่ค่อยมีหรือว่าตามรถเข็น kiosk ที่เขาเอามาขายนะคะราคาอยู่ที่ข้างขวดมันก็500กว่าบาทเนี่ยแพงเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นครีมกันแดดอีกเหมือนกันเราเป็นคนที่ใช้ครีมกันแดดค่อนข้างเปลืองนะคะอันนี้เป็น Biore ของ เป็นครีมกันแดด Biore นะคะ SPF 50 นะคะเป็นหลอดสีฟ้ามันจะมีลูกปืนอย่างเงี้ยเวลาเขย่าเขย่าเขย่าเวลาใช้มันก็เปิดอย่างนี้ใช่ไหมก็ใช้เลยตบๆลูบๆที่หน้านะคะแต่ว่าเราใช้ตรงนี้หมดเนื่องจากว่าเรามาใช้กับตัวมันก็เลยหมดเร็วเพราะว่าเราใช้กับหน้ามีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกันมันอาจจะกันแดดได้แต่ว่าความรู้สึกของเราเองก็คือว่ามันกันแดดไม่ดีเท่าแบบครีมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นยาสระผม เคียนะคะเป็น ยี่ห้ออะไรวะ เคียแหละ ก็เป็นสูตรขจัดรังแคนะคะขวดสีเขียวๆเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันก็คือแชมพูแหละค่ะมันก็เย็นๆดีไม่รู้จะพูดยังไงเนาะโอเคมันใช้แล้วมันรู้สึกว่าเป็นแชมพูสระผมก็แล้วกันนะช่วงหลังๆแบบว่าจะไม่ค่อยเข้าร้านทำผมเท่าไหร่นะคะก็ขนาดผมยาวแล้วไม่ค่อยเข้าร้านเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันขี้เหนียวมันประหยัดทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นแพนทีนเป็น ตัวนี้มันสำหรับคนที่แบบครีมบำรุงผิวเป็น conditioner แหละค่ะเขาออกแบบมาสำหรับคนที่แบบว่า ผมแห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็คือครีมบำรุงผมมันก็เหมือนครีมบำรุงผมนั่นแหละก็คือใช้แป๊บนึงแบบ หลังจากใช้แล้วพอออกไปข้างนอก 3-4 ชั่วโมงมันก็นุ่มลื่นแค่ 3-4 ชั่วโมงพอหลังจากนั้นมันก็แห้งฟูเหมือนเดิมนะคะมันไม่เหมือนกันไปทำทรีทเมนต์ตามร้านโอเคมาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นของ L'Oreal นะคะเป็นแชมพูซึ่งออกแบบมาสำหรับคนผมแห้งเสีย ซึ่งเราใช้แล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนแชมพูสระผมเลยก็คือมันเบามากๆนะคะคือเขาคงจะออกแบบมาสำหรับคนที่แบบผมเสียจริงๆก็คือคนที่ผมเสียมากๆนี่มันไม่ควรที่จะเจอแบบสารเคมีเยอะๆใช่ไหมล่ะเขาก็เลยออกแบบมาอะไรที่แบบมันเบาที่สุดบางที่สุดอะไรประมาณนี้แต่เรามีความรู้สึกว่าสระผมแล้วมันก็ควรที่จะสะอาดนะคะมีความรู้สึกว่ามันไม่สะอาดมันไม่เหมือนกับแบบเวลาเราแบบไปสระผมตามร้านโอเควันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ